โอเคครับ วันนี้เราจะมาสอนซื้อไข่ตัน หกหมัดดาบโพ่นะครับ ไม่ไม่ใช่ดิ หกหมัดผลตื่นนะครับ ก็คือไม่มีดาบโพ่นะครับ ก็จะสุ่มดาบนะครับ อ่ะ ก็ก่อนที่จะไป สั่งซื้อเราต้องเติมเงินก่อนนะครับ แต่ว่าผมจะมาให้ผมจะมาให้ดูสินค้าก่อนนะครับ ว่า เป็นไงบ้างนะครับ นี่นะครับหกหมัดผลตื่นนะครับ ก็จะเป็นแบบ สุ่มผลตื่นนะครับ แล้วก็ ตอนนี้นะครับเราจะมาเติมเงินกันก่อนนะครับ ซึ่งให้เรากดคำว่าเติมเงินนะครับ แล้วก็เรา เลือกเป็นซองอั่งเปานะครับเลย นะครับ ก็ให้เราแบบกรอกซองอั่งเปาตรงนี้เลยนะครับสำหรับใครที่แบบ ใส่ซองอั่งเปาหรือสร้างซองอั่งเปาไม่เป็นเนี่ยเราเราจะมีคลิปให้คลิปให้ถ่ายคลิปนะครับ จะมีคลิปสอนนะครับ อ่ะ แล้วเราตอนนี้ผมก็ได้เติมเงินเป็นที่เรียบร้อยนะครับจำนวน สิบเก้าพอยต์นะครับ อ่ะ เมื่อเราเติมเงินเสร็จแล้วนะครับ เราต้อง ไปที่สินค้านะครับ แล้วก็ ดูรายละเอียดนะครับ นี่ อันนี้นะครับคือรายละเอียดสินค้านะครับ ก็จะได้เล็บก็ <laughs> ทุยก็จะได้รับเป็นเลเวลตันนะครับ แล้วก็ สุ่มผลตื่นครับ ทุกสกิลนะครับ คือการันตีผลตื่นแล้วก็ทุกสกิลนะครับ แล้วเราเราจะมา สั่งซื้อแล้วก็รีวิวให้ดูนะครับ โอเค ยืนยันไปครับ อ่าเนี่ยมันก็จะเป็น แบบนี้นะครับ มันก็จะนำเรามาที่หน้าประวัติการสั่งซื้อนะครับ จากนั้นให้กดคำว่าดูข้อมูลนะครับ จากนั้นก็ให้เรากดคัดลอกมาเลยนะครับ ตรงนี้ผมขอเซ็นเซอร์ไปนะครับ แล้วก็เราจะไปเจอกันในเกมเลยนะครับ ไปดูในรหัสกันเลยนะครับ ว่ารหัสในของในรหัสจะตึงแค่ไหนนะครับ ไปครับ โอเค ตอนนี้เราก็ได้เข้า รหัสมาแล้วนะครับ ก็ ผมจะมาให้ดู เออ ผมจะมาให้ดูนะครับว่า ร้านของเราเนี่ย ไม่ผูกเบอร์ ไม่ผูกเมลนะครับ ก็คือรหัสสะอาดแน่นอนนะครับ ก็ นี่นะครับ หลักฐานนะครับ คือรหัสสะอาดนะครับ แน่นอนนะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ รหัสเราไม่มีแบบผูกเชื่อมเบอร์เชื่อมเมลไว้ให้แบบลูกค้านะครับ จะเป็นรหัสรหัสสะอาดนะครับ ก็ที่มีเพื่อนที่มีเพื่อนเนี้ยก็คือจะเป็น อะไรอะ การติดกุญแจนะครับ อ่าเราไปดูกันในเกม โอเค ตอนนี้เราก็ได้เข้าเกมมาแล้วนะครับ ก็ นี่นะครับ ดูนะครับ ชื่อตรงนะครับ นี่นะ นี่ ชื่อตรงอะไรตรงนะครับ แล้วก็จะได้เป็นหกหมัดนะครับ นี่ ก็ หกหมัดบาสหกร้อยนะครับ บาสตัน อ่าแล้วก็จะได้ เป็นไอ้เหี้ย แป๊บนึงนะครับเน็ตกาก โอ้ยเน็ตกาก แป๊บแป๊บ อ่า นี่นะมาละก็ นี่จะเป็นฮาคิ เรนโบว์นะครับ นี่นะครับ นี่เท่ๆนี่ก็จะได้ผลเป็นผลน้ำแข็งตื่นนะครับ ทุกสเกลนะครับ นี่นะ ไอ้เหี้ยมันแหลกจังวะ นี่ครับทุกสเกลนะครับ ตื่นหมดเลยนะครับ อ่ะ แล้วก็ อันนี้ก็เป็นดาบแชงนะครับดาบแชงแล้วก็ปืนแมกมาอะไรเนี่ย ไอ้ ปืนอะไรวะ สัตว์อ่ะ เราจะมาดูไอเทมกันนะครับไอเทมก็นี่ครับจะได้ดาบบัดดี้ซอน ดาบคานวาแล้วก็ดาบบิสไนเมดครับ บิสไนเมดเออ ก็ดาบอะไรเนี่ย ไม่รู้เหมือนกัน ดิงโกคุนะครับเซเบอร์ ซันไซใช่ไหมวะไม่รู้แล้วก็สปาร์กี้เทเลนนะครับแล้วก็ยามะนะครับ ก็ได้ขับไอ้ กัมพูชานะครับแล้วก็ผ้าคลุมคาตาโกริ นี่ก็จะเป็นหน้ากาก ใช่แว่นตาโดฟ้าก็มี ก็ เอ้ยไอ้ผลแก๊สว่ะ ผลแก๊สกับผล ตาไอ้ตาเหียอะไร ผลบาเรียนะครับ ก็ผลเออ อีเกิลใช่ไหมเอออีเกิล แล้วก็มี กระจกนะครับกระจกกับดาร์คแฟตแมนนะครับพร้อมทำเผ่าวีสี่เลยนะรหัสเนี้ย ก็ นี่นะครับเงินก็จะเงินม่วงก็มีประมาณ แปดหมื่นแล้วก็ เงินเมดีก็จะมีอยู่ประมาณ สามหมื่นนะครับ นี่ค่าพลังก็จะอัพเป็นสายดาบนะครับ อ่า โอเคนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ มีจะมีประมาณนี้แล้วกันนะครับแล้วก็ ฝากร้านแกตันผมด้วยนะครับลิงก์ก็อยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ไปก่อนนะครับบ๊ายบาย อุดหนุนกูด้วยสัตว์
ก็สวัสดีคุณผู้ชมท่านเลยนะครับ วันนี้เนี่ยผมจะมาสอนวิธีการสร้างซองขวัญนะครับสำหรับคนที่ยังสร้างไม่เป็นนะครับผมวิธีการสร้างซองขวัญเนี่ยวิธีการสร้างง่ายๆเลยนะครับผมกดตรงโอนเงินตรงนี้เลยนะครับแล้วก็มาเลือกจาก True Money Wallet เนี่ยเป็นส่งซองขวัญตรงนี้นะครับแล้วให้ทุกคนเนี่ยกรอกยอดเงินที่ต้องการใส่ซองนะครับสมมุติสร้างเนี่ยทุกคนต้องการแค่ สิบ บาทก็กรอก สิบ บาทนะครับแล้วก็เลือกจำนวนเลือกประเภทการใส่ซองเนี่ยทุกคนต้องเปลี่ยนนะครับต้องเป็นแบ่งจำนวนเงินเท่ากันนะครับผมแล้วก็กรอกจำนวนคนที่รับซองเนี่ยก็กดเป็น หนึ่ง คนนะครับแล้วก็สร้างซองมูลค่ารวม สิบ บาทเลยนะครับแล้วก็กดยืนยันนะครับตรงนี้แล้วก็กดคัดลอกแค่นี้นะครับทุกคนก็สร้างซองเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมขอบคุณมากครับ